สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมหมอพีคนเดิมในวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาปืนT03ไปเล่นสักหน่อย เนื่องจากว่าผมได้ลองไปเล่น beta test ของซีซั่นที่ 10 แล้วมันมีปืนอีกปืนหนึ่งที่มันคล้ายๆกับ T03 แล้วก็ใช้กระสุนเดียวกันมากเลย ซึ่งปืนนั้นก็ยิงนิ่งมากทุกคน แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอา T03 ไปดู แต่ว่าระยะหวังผลเนี่ยมันต่างกันเยอะนะอันนู้นยิงเป็นร้อยเลย แต่ T03 นี่เท่าที่ผมจำได้ไม่ 90 ก็ 80 ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยว T03 เนี่ยผมก็จะแต่งตามสไตล์ผมเลยแล้วกันนะ ใครที่จะแต่งตามสไตล์ตัวเองก็ได้ทุกคนT03 จะอยู่ในตระกูลของไรเฟิลใช่ไหม นี่ T03 นี่เลยระยะหวังผลมันแค่ 90 เอง ส่วนสไตล์การแต่งเนี่ยเก็บเสียงค่อนข้างที่จะจำเป็นแล้วก็ scope ผมจะใส่เป็นคูณ 6 แต่ในโหมด beta test เนี่ยผมไม่ได้ใส่เก็บเสียงไง แต่ถ้าว่าลงเซิร์ฟปกติก็ใส่เก็บเสียง ส่วน grip ก็จะใส่เป็น grip เอียง แต่งแค่นี้พอ มันก็เพิ่มความนิ่ง เดิมๆปืนนี้มันก็นิ่งอยู่แล้วแหละ เป็นปืนที่ราคาค่อนข้างจะถูกนะ 70,000 ต้นๆ แต่ว่า กระสุนเนี่ยค่อนข้างที่จะแพง มาดูในเรื่องของกระสุนกันเจาะ 5 ก็อยู่ที่เม็ดละ 1,000 อันนี้ราคาประเมิน ถ้าว่าซื้อจริงก็อาจจะมีบวกลบ กระสุน 4 ก็อยู่ที่เม็ดละ 300 นะ ซื้อจริงๆก็น่าจะมี 400 บวกลบ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าT03กระบอกนี้เนี่ยจะนำมูลค่าออกมาให้เราสักเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเดิมก่อนรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ก่อนที่จะรับชมก็เข้าสู่ช่วงโฆษณาแป๊บหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาสุดคุ้ม ผมขอแนะนำร้าน Red Potion รับเติมเกม บริการเติมเกมยอดฮิต เติมไวปลอดภัยราคาสุดคุ้ม รวมเกมเด็ด เกมดัง ครบทุกเกมฮิต และสามารถเลือกเติมด้วยตัวเองแบบง่ายๆ เพียงแค่สมัครบัญชีเลือกเกมและแพ็กเกจชำระเงิน รอรับยอดไม่ต้องรอนาน และปลอดภัย การันตีความปลอดภัยด้วยรีวิวจากลูกค้าที่พึงพอใจมากกว่า 2,000 รายการ บริการร้านเติมเกม Race Potion เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตี 5ยาวไปจนถึงตี 2ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด 24 ชั่วโมง อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ และพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง SAENGTAEN จะได้รับส่วนลดจากแพ็คพาร์ทพรีเมียม จากเดิมราคาของทางร้านเนี่ยจะอยู่ที่ 399 ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยจะลดให้เหลือแค่ 379 ทุกคน ราคาดีๆแบบนี้เนี่ยต้องรีบไปเติมกันเยอะๆละ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า มาอยู่กันในเกมแรกของเรากันทุกคนในเกมนี้ก็มาเกิดหลังจุดซื้อขาย
ไม่แน่ใจนะ มันอาจจะไม่เห็นนั่นแหละแต่ว่ามัน
เวลายิงมันก็มีเสียงขึ้นนะแบบขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเหรอในแมปอะ
สไตล์การเล่นของเราก็เหมือนเดิมเลยทุกคนก็เดี๋ยวจัดการ
น่าจะใช่พี่
เกิดสายนี้ก็น่าจะเข้าไปฟาร์มใน
feel แบบ
โมเตลก่อนแล้วก็เล่นตีสวน
Free Fire เลย
เพราะโดยปกติเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาจะเน้นบวกต้นเกมกันเราอาจจะเป็นมือที่ 3 ก็เป็นได้
CFO
เฮ้ยใครโดน
เอ้า
ใครโดน
เขาตกเขาตก
อ๋อเขาตกโหย
เขาตกไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ถ้า CF นี่น่าจะสั่งของแล้วแหละ
แล้วจังหวะจะแป้งรันพอดีเลย
เออ
ใครเปิดป่ะ800,000ฮะ
เปิดเลยห้องร้านผม201
อุ้ยปืนครับ เปิดเลยเปิดเลย
เอ้ยหกช่องโอ้โหได้เหลือ
ขอเปิดเลย
จะบ้า เออมันเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ด้วยพี่ไอทางออกหลังโมเตลอ่ะจากที่เราใช้ป้าย dog tag มันต้องใช้มูลค่า10,000เพื่อออก เอ่อ
โอเค
น่าจะดีกว่าแบบเก่าแล้วมั้ง นิดนึง
ไปห้องข้างล่างกัน เฮ้ยใครยิงวะ
คนมาล่างเหรอ ผมนะผมยิงบอทเมื่อกี้ ล่างไหนอ่ะ
บอทใช่เหรอข้างล่างอะขึ้นบอทไม่ใช่เหรอ
เออบอทดิ แกตื่นยังเนี่ย <laughs> วิ่งกันอยู่ทั้งสองสามคนนะข้างล่างแกบอกบอทเอ้ยแกบอกคน เอ้ย
เสบอกคนมีตังค์อะ
เฮ้ยคนหรือบอทเนี่ย อ๋อคนนี่หว่า
อ่ะ
อ๋อเออมาจากไหนเนี่ย
แล้วเนี่ย
มึงใครเนี่ย ไอโอ๊ต ฮะ ไอโอ๊ต
อันนี้บอท แสดงนั่งเนียนอยู่นี่นานแล้วนี่
เออแต่เฮ้ยตรง airdrop เยอะๆมีเสียงปืนนะ เออมาจากไหนเนี่ย AKM แต่งดีด้วย
ปืนอะไรไม่รู้ว่ามันยิงอยู่ ไอ้เชี่ยพี่แป้งเสียงจะเป็นมันอะ
เช็คแป๊บ
การพักใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ผมเช็คระเบิดนะ เงียบอ่ะ <laughs>
ฝั่งสามชั้นน่ะ
บ้านพักไม่มี
ออกนี่ได้เลยเนี่ย
ใช่พี่ออกนี่ได้
ฟาร์มไปยัง น่าจะฟาร์มไปแล้วปะ
ปืนสองก็บอกมันตีที่แรกกันแน่เลยแล้วทีนี้ก็ เอ้ยยังไม่ฟาร์มด้วยนะที่เนี่ย
อ้าวยังไม่เปิดด้วย
เออมันน่าจะตี
เปิดแม่งเลยงั้นก็
ที่แรกกันอยู่ นู่นก็ดันไปนู่น <laughs> เขาดันไปนู่นละ
เอาแป้งไปดูเซฟอ่ะ
เกิดนี่อีกแล้ว ทำไมเวลา
สามตาติดป่ะ
ไม่ เวลาไม่มีไนท์แล้วมันไอ้นี่วะ
แล้วมาสองมันเยอะจังเหรอแกสองเสียงเลยนะ
อยาก นั่นดิพี่บอส บอสหรือเปล่า น่าจะบอทพี่อยากได้ซีดีทั้งสอง
ไปข้างล่างคนหรือบอทวะอ๋อคนบอท
โอเคโอเค
ว่าคน เขาเปิดห้องร้านเขาเปิดห้องร้านนะ
โอ้โคตรเกลือเอาดี80,000นะเนี่ย ของในเซฟมีสองอย่างโคเอ็นกับของเมือง
คนวะ
ระเบิดเกาะกลางวะ เฮ้ยระเบิดเกาะกลางพี่ โอ้ my god พี่ได้ไอ้นี่อย่างพี่เคยได้ไอ้ทหารจิ๋วตัวสีแดงปะ
บอทที่ไหนวะ ทำไมแกเปิดได้บ่อยจังวะ
พี่ได้ยังอ่ะยังใช่ปะ
ยังไงดิ
เอามาเอามาเอามาผมให้
60,000เลย60,000แล้วนะ
ไม่รู้กี่หมื่นพี่ น่าจะ60,000ละมั้ง
อืม
อ่า นี่ พี่มีเซฟปะล่ะ
มี
ตัวสีทองในมือถือซีดีแต่ราคาโคตรถูก <laughs>
เออ60,000มั้ง
เฮ้ยไอ
เฮ้ย
เจอตัวเจอตัว
ฝั่งโน้นนะดิ
ฟอด้วย
มันยิงเรียกลูกค้า
<laughs> มันยิงเรียกลูกค้า ตายเปล่าวะ ตายตาย กำลังนั่งเก็บของชิวเลย
มีตัว
อะไรมันเก็บของบอทคืออะไรของมันวะ
มันมีกี่ตัว
ตาย
เฮ้ยมีอีกเลย
ปืนฟอ AK
เป็นไปได้ไงมันนั่งเก็บของบอท
นั่นดีพี่ มันขยับอยู่ปะ ได้ยินเสียงขยับอยู่นะพี่ผมหาระเบิดแป๊บนึง
อยู่ไหนวะ
มันไม่ขยับแต่ว่า มันนอนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน น่าจะนอนแอบอยู่
อ่ะเหี้ยกดผิด
หาไม่เจอแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนวะ แก้ไงกับตัวนี้ดิ
อ่า ออกมาระเบิดแป๊บเดี๋ยวมันก็ออกมาพี่ ยังไงเวลามันก็เหลือน้อยแล้ว
ไม่มีระเบิดยัดแล้วหมดแล้ว มันขยับไปนู่นแล้วล่ะ เข้าโกดังวะ มันยิงล่อเราไปนะ
ท้าทายระบบอั่งเปาว่ะ
ถ่ายระบบ <laughs> มันอยู่ในโกดังใช่ปะผมมีแก๊สอยู่ลูกหนึ่ง
ตู้ไหนตู้ไหน
อ้าวยิงบอทซะละ
ผมยิงบอทละ
โอเค แต่ประตูนี้เปิดอยู่นะ
ตู้ไหนตู้ข้างหน้าเราเหรอ
ประตูนี้เปิดวะ
เดี๋ยวเขียนทีละตู้ดีกว่า อ๋อนี่เจอตัวละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ตายตายตาย เออผมว่าแล้วมันต้องแอบอยู่ในบ้านนี้
โอ้ โหยิงตั้งนานไม่ตายเฮีย
เซตอะไรทำไมมันหนีพุ่งขนาดนี้ หนูน้อย
หนูน้อยเดี๋ยวรอ
ไอ้เหี้ยผมยิงไม่ตายสัตว์
เกราะใหญ่อยู่นะ
เกาะอะไรเกาะห้า
เกราะ ห้า
จะแบกไปได้ไหมมีใครเอาไหม
MK กับ M4A1 นี่อันไหนมันแพงกว่า MK ใช่ปะ
MK ครับ
โอเค
มีใครเอาไหมเกาะ
เกราะไม่น่าจะมีใครเอาพี่
ผมเอาไปเล่นได้อยู่ เซเข้าไปไหนกันนะครับ
<laughs>
กล่องมันก็มือหนึ่งตรงนี้เหรอเราซ่อมเล่นได้ ซ่อมขายก็ได้ซ่อมเล่นก็ได้เก็บซ่อมเล่นดีกว่า PK ยังไม่ตายได้ไงวะ
เนี่ยไอวีเล็กับ M4A1 เอาได้นะใครจะเอา
เอสแล้วกัน
แล้วก็หมวกกับหูฟัง
ยูโทเปียไป <laughs>
เกิดดี
ไอ้โถ
201มีหรือเปล่าอ่ะเหลืออยู่ดอกเดียวสุดท้ายละ ซีดีต้องมาแหละ
เอาเลยเพื่อน
มาดอกสุดท้าย201ซีดีต้องออกแล้วเว้ย
เฮ้ยคนวะ
ใช่ปะ
บอทเหรอ
เออ น่าจะบอทพี่
โอ้โหเฮียวิ่งเข้ามาเหมือนคนเลยสัส โอ้โหยิงไม่ตายด้วย
เอ้ยได้ลำโพง
ผมจะไปทันไหมเนี่ย เฮ้ยเสียง
เอ้า
RPK ใคร
เพื่อนแตก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แตกเหรอไม่แตกตรงไหน
ตีไหนมาไงอ่ะ
800,000เหรอ เอาแกโผล่มาข้างหน้า
มองไม่เห็น
ข้างหน้า ในห้องก็มี ในห้องในห้อง
โอเคพี่
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยระเบิดโดนกูหมดเลย วิ่งออกมาแล้วนะแกหมอพี่
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งนะมันอยู่กี่ตัวพี่
มีสองตัวมีสองตัว
โอเคน่าจะเหล็ก
มีสองตัวมีสองตัว
น่าจะเหล็กตัว
เอ้าเปาตายด้วยเหรอ
อืมใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหน
อือหือเสียไม่ตาย ถือว่าเกิดดี <laughs>
นั่นไหนแล้ว
ไม่ดีเท่าไหร่อ่าได้หมดพี่สวนบนก็ได้นะ บอทเพียบเลยพี่สามชั้น น่าจะเป็นบอทกิจกรรม จะเข้าโมเหรอแต่โมมันเล่นอย่าง
บ้าน โดนใครโดนเพื่อนใช่ไหม
โดนเพื่อนโดน
อันนั้นบอท
ไม่รู้เกาะกลางหรือกลางหนน
ที่เป่ายิงอ่ะ โอ้ยติ๊กตอกที่อะไรมาเด้งตรงนี้วะตอนนี้วะ กระตุกว่ะแก เกาะกลางโอเค
ไม่รู้ เฮ้ยนั่นไงกระโดดอยู่หลังกำแพง
นู่น อันนั้นปลอดปะ
ไม่เมื่อกี้มันกระโดดอยู่
ป้อมปืนอะ อ๋ออ๋อหลังกำแพงเห็นละ เห็นแต่มองไม่เห็นตัวว่ะมองไม่เห็นเห็นมันโดดมาแบบแป๊บเกโอ้ไหนแตก
อ๋อโอเคโอเคพี่อยู่ไหน
ตรงที่ผม mark อะโอ้ นี่ผมอยู่ฝั่งนี้ดิ
คอกม้าใช่ปะ
อืมได้เข้ามาเนี่ย โอ้ผมเคาะมันสองดอกไม่ตายได้ไงวะ
คอกม้าหน้าคอก
เออเนี่ยขึ้นไปเจอเลยเนี่ยกำแพงเนี่ยเออน่ะมันวิ่งมาแล้วกลางถนนแกเห็นป่ะวิ่งกลางถนนมา
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่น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  สวยไหนเหมือนกันนี่ว่า ไหนแตกไหนแตก อะไรตัวเดียวเนอะ ผมเคาะมันไม่แตกสองนัดสองเบ็ดอะ ไปไหนแกเออ ตรงนี้ดิ ใช่ โอเฮดโฟไอ้สัตว์กูก็ว่ามันยิงเข้าหัวกูอะ สองยิงไม่ตาย
น่าจะบอกตีแรกกัน
อะไรวะยิงเคาะไม่ตาย
เอาของไปเก็บก่อน <laughs> หาที่เคลียร์ของก่อน ไปดูตัวที่เป่าหญิงตรงไหนอ่ะ โอเค ตัวเกาะกลางตรง mark ใช่ปะ อ๋อนี่ปะ
เนี่ย
ไม่ไหนนะ
เก็บของ เก็บของกลับบ้าน
ไม่รู้หรอหรือเปล่าได้ยินเสียง MK ลั่นๆเลย
อ๋อที่แกโทรฝากเคผมด้วย
ได้พี่ได้
ไม่ขอส่องไปถกสองไม่แตกเคาะเข้าหัวโป๊ะโป๊ะ
โป๊ะโป๊ะ เหมือนผมอะเวลายิงเข้าหัว
โป๊ะโป๊ะไม่ ยิงสวนกลับมาเพราะผมไม่ได้ลากใช่ไหมล่ะผมเพราะเห็นหัวมันนิดเดียวเอง เคาะโป๊ะโป๊ะแม่งหันกลับมายิงผมตายเลยเหี้ย
เหมือนผมแหละเวลายิงคนแบบยิงเข้าหัวไม่ตายเซ็งจัดเลย
เอาศพไปเคลียร์คอกมาเนี่ย ขอดูหน่อย
ลั่นๆเลยทีนี้ ไม่รู้คนวิ่งแล้วแบบ ตึมต่ำตึมต่ำเลย
น่าจะ MK ตัวนั้นอะไร
แป๊บหนึ่งนะเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง
ซ้อนของไม่ได้อยู่
แค่ไม่รีบ
โอเค P90 ก็ด็อกแท็ก
โอ้โหแบบตกไปเป็น10กระบอก
แต่มันมีตัววิ่งอยู่ใกล้ๆผมอะไม่รู้ว่าเป็นคนแล้วเป็นบอท
MK ทางออกอยู่ไหนวะทางออกอยู่นี่
MK ได้แค่ของแต่งนะพี่
ได้ครับผม
ไม่รู้ว่ามันมีตัวดักหรือเปล่าเสียงมันขึ้นวะ ตรงบ้านเหลืองก็มี นี่ไงโดนจริงด้วย แม่งนอนดักอยู่
ไม่รอด
เฉียระเบิดไม่รอดพี่ คนไทย ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับ EP นี้นะก็ได้ไนท์มาหนึ่งหัวมันหลอกให้เราจัดของตั้งนานดันโดนดักเฉยเลยที่จริงถ้าออกได้ก็น่าจะล้านกว่าๆล้าน2ล้าน3หรือเปล่าก็ประมาณนี้ทุกคนก็โอเคสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าทุกคน